ครับพี่แนะนำตัวหน่อยครับผม
ครับผมไพฑูรย์กุลนามนะครับเป็น ประธานวิสาหกิจชุมชนเกษตรกรรมยั่งยืนปราสาท นะครับ ในกลุ่มของพวกเราเนี่ยเราทำเกษตรอินทรีย์ปลอดสารพิษ สิ่งหนึ่งที่จะชี้วัดการปลอดสารพิษของพวกเราก็คือเราเลี้ยง ผึ้งชันโรง ไปด้วยกันนะครับเพราะว่าผึ้งชันโรงถ้าโดนสารเคมีนี่ตายหมดครับอยู่ไม่ได้ทีนี้ประโยชน์ของผึ้งชันโรงเนี่ยที่เราใช้งานเขาปัจจุบันนี้ก็คือให้เขาผสมเกสร มันจะเป็นพวกพืชสวนครัวพวกสวนผลไม้เป็นมะพร้าวเป็นลำไยเป็นเงาะอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็พืชผักนะครับมะเขือพริกต่างๆเนี่ยเราก็ พวกนี้ก็จะเป็นตัวไปผสมเกสรให้นะครับ นอกจากการผสมเกสรเพื่อเพิ่มผลผลิตแล้วเนี่ยเราก็จะมีผลพลอยได้จากการเลี้ยงชันโรงนะครับคือได้แก่ น้ำหวาน น้ำหวานของชันโรงเนี่ยจะเป็นน้ำหวานที่มีรสหวานน้อยกว่าน้ำผึ้งนะแต่มีประโยชน์มากกว่า แต่มีลักษณะเป็นยาบำรุงนะครับใช้ในกลุ่มของผู้มีบุตรยากนะครับก็ทานเป็นอาหารเสริมนอกจากนั้นก็จะมีชันชันเนี่ยเป็นการเก็บจากต้นไม้หลายๆชนิดมาเพราะนั้นไอ้ชันพวกนี้ก็จะมีประโยชน์โดยเฉพาะอย่างยิ่งบ้านเรานะทำเครื่องรางของขลัง นะครับเป็นส่วนผสมของการทำ เครื่องรางแบบ มหาอุดหรือเป็น ทำพระนะครับ อันนี้ก็จะคร่าวๆนะครับทีนี้ พอเราเลี้ยงชันโรงแล้วเนี่ยได้เพิ่มผลผลิตในแปลงเกษตรของเราแล้วก็ยืนยันว่ากลุ่มที่ทำเกษตรอินทรีย์เนี่ยจะเป็นการยืนยันตัวเองว่าอย่างนี้ปลอดสารพิษแน่นอน ถ้ามีสารพิษนี่ตายเลยครับ พวกนี้อยู่ไม่ได้นะฮะ
อันนี้การเลี้ยงคือใช้เวลานานครับในการเลี้ยง
หนึ่งปีเนี่ยเก็บน้ำหวานหนึ่งครั้ง
อ๋อ
นะฮะทีนี้การเลี้ยงเนี่ยอย่างอย่างกล่องนี้นะครับกล่องเนี้ย ผมแยกมาจากรังนี้ครับ
อืม
รังนี้เนี่ย เป็นรังที่พรรคพวกเขาตัดขอนไม้ ตัดเสร็จแล้วก็เห็นตัวมันบินเขาก็ เอาผ้ามาอุดแล้วเอามาให้ผมนะฮะผมก็มาผ่า ผ่าแล้วก็แกะตัวนี้ออก แกะออกแล้วแบ่งส่วนหนึ่งมาใส่กล่องไว้นะครับอันนี้สองเดือนแล้วฮะ
สองเดือนได้ขนาดนี้
ครับ ความหมายก็คือสองเดือนน่ะคือแกะจากนี้มาใส่แต่อันนี้ยังไม่มีไข่ใหม่นะฮะ
ครับ
ครับ
อืมแล้วเราเราเลี้ยงนานแค่ไหนจึงจะสามารถที่จะเก็บผลผลิตได้ครับ
ประมาณหนึ่งปีฮะหนึ่งปีเก็บครั้งหนึ่งครับ
หนึ่งปีเลย แล้วมันสามารถอยู่ได้นานแค่ไหนในในในบ้านตัวนี้หลังนี้กล่องนี้
จนกว่าจะเต็มเนี่ยจนกว่าเขาจะไข่เต็มเนี่ยประมาณสามปีฮะ
สามปีเลย
ครับครับ
อืมแล้วตัวตัวแมชันโลเนี่ยเขาจะออกหากินยังไงออกออกตามตอนไหนในกล่องนี้
ปกติเวลาเราเลี้ยงเนี่ย เราก็จะเปิดฝานี้ไว้ พอเช้าอ่ะเขาบินออกไปเองครับ พอเย็นเขาก็จะกลับเข้ามาก็ก็จะบินเข้าบินออกบินเข้าบินออก
ออกจากบ้านกี่โมงครับ
เอ่อเมื่อมีแสงสว่างเพียงพอครับ
แต่เขาเขาจำรังได้คือ
กลับบ้านเอง
จำรังได้ครับ
กลับเอง
ครับ พอ พอเขาเก็บอาหารเก็บเกสรดอกไม้เก็บน้ำหวานได้เนี่ยคือเขาจะเก็บที่ขาหลังพอเต็มปุ๊บก็จะบินกลับมา
อืม
แต่จะบินเข้าบินออกวันหนึ่งก็หลายรอบครับขยันพวกนี้ขยัน
อืม
ไม่ต้องเป็นทาสมันเนาะ
อืม
ครับไม่
เลี้ยงวัวเลี้ยงควาย
เอ่อไม่ร้องครับไม่ร้อง
ไม่ร้องกิน
ไม่ร้องแล้วไม่ต้องให้อาหารถ้าเราเลี้ยงผึ้งเรายังต้องให้น้ำหวานนะฮะถ้าน้ำหวานไม่พอแต่พวกนี้ไม่กินน้ำหวาน
ครับ อ๋อไม่กิน
ไม่กินน้ำหวานเขาจะเก็บสะสมอาหารไว้เอง แล้วก็ในยามที่เขาอดอยากก็ใช้ของเก่าที่เก็บสะสมไว้เนี่ยฮะมากิน
ผู้ว่ากำลังส่งเสริมการปลูกไม้ผล
อ๋อครับ
พวกลำไยพวก
ครับ
ส้มโอด้วยฮะ
ครับเหมาะเหมาะมากครับไม้ผลต้องมีพวกนี้ฮะ
แล้วการเลี้ยงคือสามารถโดนฝนได้ไหมหรือต้องไว้ในร่มหรือไว้แบบไหนครับ
เอ่ออย่างนี้นะฮะ กล่องตัวเนี้ย เราก็จะตั้ง ตั้งบนขาขาตั้ง แล้วก็เอาแผ่นกระเบื้องเนี่ยมาวางนี่อีกชั้นหนึ่ง สาเหตุที่ต้องวางก็คือไม่ให้น้ำเนี่ยเปียกโดยตรงเพราะว่ามันจะเป็นเชื้อรา กับอีกอย่างช่วงนี้แดดมันร้อน ถ้ากล่องมันร้อนปุ๊บเนี่ยมันละลายครับ
อ๋อ
ไอ้ถ้วยน้ำหวานมันละลายทีนี้มันจะเยิ้มไปหมดอะน้ำผึ้ง ครับจะเป็นอย่างนั้น
นี่ครับวิธีการเลี้ยงนะครับตอนนี้อยู่ที่ที่กลุ่มวิสาหกิจตอนนี้คือเลี้ยงเยอะไหมครับประมาณเท่าไหร่ครับ
เอ่อตอนนี้เป็นช่วงเริ่มต้นตอนนี้มีประมาณยี่สิบกว่ากล่องครับ
ยี่สิบกล่อง
ครับ
ครับผม สำหรับคนที่สนใจสามารถที่เข้าไปชมได้ไหมครับ
เอ่อได้ครับได้ครับยินดีเลยครับ
ครับผมขอ ขอขอช่องทางการติดต่อเบอร์โทรหน่อยครับผม
เอ่อสำหรับของผมเองเนี่ยศูนย์หกสอง ห้าหกหนึ่งศูนย์สี่สี่แปดครับชื่อไพฑูรย์ครับ
ครับผมอ่าแล้วตอนนี้การตลาดครับคือตอนนี้เลี้ยงแล้วไปจำหน่ายอะไรยังไงบ้างตอนนี้ครับ
ครับ ตอนนี้ยังไม่ทำเลยครับเพราะว่าผลผลิตตอนนี้คือเราเฉพาะที่เรา รับประทานกันเองก็ไม่พอแล้วฮะ
อ๋อ
แล้วทุกคนก็จะหวงมาก
อืม แล้วก็มีมีชุดแบบนี้ขายไหมครับ
ติดต่อได้ครับ
ต่อได้เนาะ
ครับ
เป็น
ของของเราเนี่ยเราจะทำแบบนี้นะฮะ เราทำแบบเคลือบ เคลือบยูรีเทนอันนี้คือมันจะไม่เปียกน้ำพอไม่เปียกน้ำปุ๊บเนี่ยข้างในไม่เป็นรา
อืม
น้ำหวานเขาจะสะอาดครับ
อืม
น้ำหวานจะสะอาดมาก
ครับ
อย่างนี้ครับ
อันนี้ยังขายนี่คือขายชุดเท่าไหร่บ้างครับมีราคาเท่าไหร่บ้าง
ชุดนี้ราคาประมาณสองร้อยบาทน่าจะขายได้
สองร้อยบาทเฉพาะกล่องใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วอย่างพันนี่คือเราเราเรามีด้วยไหมครับ
เอ่อตอนนี้ไม่พอครับเฉพาะในกลุ่มเนี่ยไม่พอ
อ๋อไม่พอ
ครับ
อืม
ถ้าถ้าราคาก็จะออกประมาณ อย่างเนี้ยนะฮะ ถ้าถ้ามีตัวนางพญาอย่างเงี้ยก็ประมาณหนึ่งพันบาท
โอ้พันบาทเลย
กินกินในอันไหนมันที่เป็นเม็ดเม็ดนี่เหรอ
ไม่ครับน้ำหวานครับไอ้ไอ้นี่เป็นตัวเป็นลูกเขาครับ เป็นเป็นตัวหนอนเป็นตัวดักแด้ที่เขาจะออกมาเป็นตัวฮะ
อืม
น้ำหวานมันอยู่ไหน
เนี่ยครับ มันจะเป็นถ้วยน้ำหวานแบบนี้ฮะ
กว่าจะได้เยอะ
อันนี้เราเราสามารถหาจากธรรมชาติมาเลี้ยงได้เหมือนกันใช่ไหม
ได้ครับ
อ๋อ
มันมีวิธีการอย่างเช่นอยู่ในตอเราตัดต่อมาถ้าไม่งั้นเราใช้วิธีต่อครับ ถ้ามันอยู่ตามเสาบ้านเนี่ย
อ๋อต่อให้มันเข้ามา
ครับ ตรงเนี้ยเป็นรูเข้ารูออกเนี่ยเราต่อแบบนี้ครับ
ต่อ แล้วมันก็จะบินเข้ามานี่แหละครับ
ใช่ครับแล้วเขาก็จะมาออกตรงนี้แล้วก็ประมาณสัก หกเดือนถึงปีหนึ่งเขาก็จะไข่ไว้ในนี้ฮะ
อ๋อในนี้เลย
ครับแล้วเราก็ย้ายจากเนี้ยมาเลี้ยง
อืม
อันนี้เราใช้วัสดุง่ายๆคือปกติจะใช้เป็นกระบอกไม้ไผ่ก็ได้แต่อันเนี้ย มันง่ายมันสะอาด
ครับ
แล้วก็มันดูได้หมดเลย
อ๋อแต่เราแต่ถ้าเราจับมาใส่มันก็ไม่ได้ใช่ไหม
นะฮะ ได้ครับ
อ๋อ
แต่ว่ามันเสียหายไง
อ๋อครับครับ
ครับเวลาเรา ถ้าเราล่อแบบนี้รังเก่าอยู่แล้วเขาก็สร้างบ้านใหม่ตรงนี้อีกอันนี้ได้หนึ่งครอบครัว
อืม โอ้
แล้วเราค่อยไปผ่าเนี่ย
มาแบ่งต่ออีก
มาลงในกล่องอย่างนี้
อ๋อ
ครับ แต่ถ้าเราเลี้ยงในกล่องแบบนี้เยอะๆแล้วเราก็ไม่ต้องไปทำพวกนี้เราก็ หยิบแบ่งเลย
แล้วเวลาเราสมมติเรามีหนึ่งกล่องเวลาเราขยายต่อเราต้องทำไงครับ
เอ่ออย่างนี้ครับ
เราเราจะหยิบโซน
พอเขาเต็มมานี้ เราก็แบ่ง เวลาแบ่งเนี่ยองค์ประกอบที่เราจะเลี้ยงรอดเนี่ยมันจะมีอยู่สี่อย่าง
ครับ
หนึ่งไข่อ่อนสองไข่แก่ไข่อ่อนมันจะสีเข้ม ไข่แก่มันจะสีอ่อนไข่อ่อนไข่แก่แล้วก็น้ำหวานแล้วก็เกสรดอกไม้ครับ
อย่าง อย่างอย่างตัวนี้ไข่มันอ่อนหรือแก่ครับตัวนี้ที่
อันนี้อันนี้ไข่แก่ครับ
อ๋อไข่แก่แล้ว
ครับไข่แก่สีมันจะอ่อน
อ๋อ
เอ่อถ้าไข่อ่อนสีมันจะเข้มเป็นสียางไม้ใหม่ๆอ่ะ
อืมครับ
ครับ แต่รังนี้ยังไม่สมบูรณ์นะ
อืม
รังนี้ยังไม่สมบูรณ์
ครับผมเอาเวลาเก็บคือต้องต้องเปิดนี่ออกใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ
เปิดออกแล้วเราก็ใช้ไอ้เข็มฉีดยาครับดูดขึ้นมา
ครับผม
อ่าหรือไม่ก็ถ้ามันเต็มแน่นมากๆก็ใช้มีดตัดแล้วก็แซะออกมาเลยฮะ
อื
ครับ
ม นี่ครับ อันนี้ก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่น่าสนใจเนาะ
ก็น่าจะเป็นเสริม
ครับ
เสริมจากการทำสวนผลไม้นะครับ
บางทีเวลาเราปลูก พวกผักต่างๆที่ต้องผสมเกสรบางคนบางบางทีเราปลูกแล้วมันไม่ติดผลเนาะมันไม่ผสมเกสรถ้าเราเอาตัวนี้มาประยุกต์ใช้มาเลี้ยงด้วยมันก็ช่วยผสมเกสรได้อยู่ดีเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับจากงานวิจัยของเกษตรเนี่ยมันเพิ่มผลผลิตได้ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
ครับผม
ส้มโอนี่อย่างนี้เลย
ครับ ครับ
อืม นี่ครับฉะนั้นเหมาะเนาะแต่ละสวนที่ใครทำเกษตรเหมาะที่จะนำไปเลี้ยงนะครับผม
เหมาะครับผมเป็นการเสริมครับ
โอเค ครับผมขอบคุณครับผม
ครับผม
ครับ